สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะดูดวงความรักชาวธาตุลมนะราศีมิถุน ราศีกุม และราศีตุลวันที่อยู่ในใต้ description นะคะ ก่อนแอดไลน์ ID การใช้บริการ Channel ของหมอแจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัวการจัดเลขมงคลเรียบร้อยก่อนที่จะแอดไลน์เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับชาวธาตุลมนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอทุกครั้งที่หมอแจนอัปโหลดนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้หมอแจนกลับมา standby ที่กรุงเทพแล้วนะคะ ไปปฏิบัติธรรมมา 15 วัน อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันกับหมอแจนนะคะ มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุลมนะคะ เดือนสิงหาคม การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ซึ่งอาจจะตรงกับคุณก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานแบบภาพรวมนะ ส่วนใครถ้าอยากได้คำตอบที่ชัดเจนเป็นของคุณเองก็คือให้แอดไลน์ดูดวงส่วนตัวนะคะ มาค่ะ ขอดูพลังงานนะคะ ชาวธาตุลมตุลกุมมิถุน ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะไพ่ที่ออกมานะคะ ชาวธาตุลมนะ8ถ้วย The Star นะคะหมอขอเปิดไพ่ก่อนนะ สัก5ใบ ค่อยอ่านพลังงานทีเดียวเลย ชาวธาตุลม The Tower 2ถ้วย ชาวธาตุลมนะคะณสถานการณ์ตอนนี้ เดือนสิงหาคม ความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนมีใครที่ตัวคุณนะคะหันหลังเดินออกจากความรักความสัมพันธ์ คนที่อยู่ไกลกันกับคุณ คนที่คุณกำลังรู้สึกว่ามันจะมีความหวังไหมนะคะทีนี้คนคนนี้ได้ห่างจากคุณไปหรือคุณได้ห่างออกจากคนคนนี้นะคะไปเป็นพลังงานที่มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะทีนี้คนคนนี้ได้ย้อนหวนกลับมานะคะได้ย้อนหวนกลับมาเจอคุณนะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณกำลังรู้สึกว่าบางคนนะคะคุณกำลังรู้สึกว่าตอนนี้คุณอะนะตอนที่เจอกันเนี่ยนะมันเหมือนหันหน้าเข้าหากันมีการปรับความเข้าใจและคุณทั้งคู่อ่ะไม่ได้อยากที่จะเลิกจากกันไป นะคะ ไม่ได้อยากที่จะหันหลังจากกันมีการปรับความเข้าใจแล้วนะแสดงว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ได้อยู่ห่างไกลกัน ปรับความเข้าใจกันตอนอยู่ใกล้กันก็ดีก็รักกันดีจับมือกันนะคะเข้าใจกันไม่อยากจะเลิกจากกันไปถึงแม้จะอยู่ห่างไกลก็ยังเป็นความรักที่คุณรอคอยนะคะมีการพูดนะคะการติดต่อสื่อสารที่มากขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะสิ่งที่คุณจะเจอนะ แต่ทีนี้ เวลาที่คนคนนี้เนี่ยได้แยกจากไปหรือเขาไปกลับไปอยู่ในสถานที่ของเขาคุณมาทำงานอยู่ในที่ของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ห่างกันไปนะคะ คุณก็รู้สึกว่า หวั่นใจหรือหวั่นวิตกกังวลในความ มันเหมือนไม่มีอะไรแน่นอนอะนะคะแล้วก็คิดว่ามันจะหันหลังให้กันอีกไหมมันจะเลิกไปไหมในความรักความสัมพันธ์คุณใช้ความคิดหรือวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีพลังงานที่มาเกี่ยวข้องก็คือ คนที่มีชื่อเสียงนะคะคนที่ดูดีโดดเด่นแล้วก็เป็นความรักหรือเป็นความหวังครั้งใหม่ ที่จะมา ก่อเกิดในความรู้สึกของคุณนะคะชาวธาตุลมเนี่ยนะ คุณไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้หายไปคุณก็ยังรอคอยที่จะได้เจอเขานะคะยังรอคอยที่จะได้มาเจอกันเช่นว่าเขาห่างไปแล้วไม่อยากให้เขาหายไปนะคุณก็รอที่จะได้มาเจอเขาหรือนะเขาก็รอคอยที่จะได้มาเจอคุณอะไรประมาณนี้นะชาวธาตุลม นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าพลังงาน energy นะที่มันจะกำลังจะขับเคลื่อนไปเนี่ยในความห่างของคุณสองคนแล้วเนี่ยหลังจากปรับความเข้าใจหรือว่าคืนดีหรือว่าหัน หน้ามาคุยกันแล้วเนี่ยนะคะมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะในเดือนสิงหาคมสิ่งที่จะเป็นไปนะ นะคะ เขาบอกว่าในความรักความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ The Fool นะคะ คุณสองคนเนี่ยได้เริ่มต้นนะคะเหมือนว่า ปล่อยใจหรือปล่อยความรู้สึกของคุณทั้งคู่เนี่ยให้มันเป็นอิสระนะชาวธาตุลม ไพ่บอกว่าคุณออกมาจากสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่า พยายามปิดกั้นความรู้สึกไม่แสดงออกหรือปิดกั้นความรักความใจของตัวเองเนี่ยนะคะคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหมถ้ามันเริ่มต้นแล้วมันอยู่ห่างไกลกันด้วย แต่คุณนะคะกับคนคนนี้เนี่ยคนของคุณนะคะชาวธาตุลม คุณจะได้เริ่มต้นนะคะพูดคุยนะเป็นการเริ่มต้นพูดคุยปรับความเข้าใจและ มีการส่งข้อความข่าวสารเนี่ยนะคะหรือการติดต่อสื่อสารเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่จะไม่ควบคุมนะคะจะไม่ควบคุม control นะในความรักในความสัมพันธ์จะให้อิสระต่อกันนะคะ จะไม่แง่งอนต่อกันเวลาที่คุณอยู่ห่างไกลกันมันเป็นความรักที่เริ่มต้นขึ้นที่ก่อเกิดขึ้นในใจนะคะของคุณทั้งคู่ในความรักในความสัมพันธ์นี้เอาง่ายๆแหละ มีการพูดคุยมีการปรับความเข้าใจครั้งนี้เนี่ยนะคะ และเราก็กลับมาคืนดีกัน นะเข้าใจกันมากขึ้นไม่แง่งอนใส่กันไม่หึงหวงไม่แง่งอนนะคะพลังงานไพ่เดอะซันนะคะ การเคลียร์การปรับความเข้าใจการให้เข้าใจใน ความรู้สึกของคนของคุณในใจของคุณและคุณก็พูดให้คนของคุณนะคะเข้าใจกระจ่างแจ่มแจ้งว่า อะไรอย่างไรนะคะพูดง่ายๆแหละพูดเรื่องความรักต่อกันนะคะ นึกถึงนะคะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ เหตุการณ์เก่าๆเดิมๆนะ บางทีชาวธาตุลมบางคนนะคะคุณกำลังรู้สึกว่า บางคนอาจจะมี เรื่องราวต่างๆที่เป็นในวัยเด็กหรือในอดีตนะคะอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้นะคะ กับคุณพ่อหรือกับคนในครอบครัวที่คุณรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ห่างไกลเช่นคุณพ่อคุณแม่ต้องไปทำงานสถานที่ไกลๆเพราะว่า ต้องทำงานหาเงินเพื่อมาจุนเจือครอบครัวเนี่ยคุณก็รู้สึกเหงาหรือรู้สึกโดดเดี่ยว ใน energy ของชาวธาตุลมคุณก็รู้สึกว่าเวลาที่แฟนคุณอยู่ห่างคุณน่ะคุณไม่นี่เลยอ่ะ ไม่อยากให้เขาต้องห่างหรือต้องแยกหรือต้องจากคุณนะคะ มันเป็น energy คล้ายๆแบบนี้แต่ในความรักความสัมพันธ์ที่มันจะดำเนินไปเนี่ยนะคะ มันยังเป็นความซื่อสัตย์และเป็นความมั่นคงอยู่ในขั้นตอนในกระบวนการที่เราจะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันถ้าถามว่า ตัวคุณนะคะหรือตัวคนคนนี้เวลาที่ไม่ได้อยู่ใกล้คุณหรืออยู่ห่างคุณไปอ่ะคุณทั้งคู่อ่ะมีความเหงามีความเศร้ารู้สึกว่านะรอคอยไม่อยากจะ อยู่ห่างไกลแต่แน่นอนแหละก็มีการติดต่อสื่อสารกันทุกวันนะคะมีการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลออนไลน์เนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่คุณน่ะได้เคลียร์ใจแล้วนะคะได้เคลียร์ความรู้สึกกันแล้วน่าจะมีการ บอก ความรู้สึกภายในใจคำสารภาพรักหรือบอกรักหรือบอกความรู้สึกให้เข้าใจว่า เหตุการณ์ต่างๆ ที่มันงอนแง่นน่ะนะคะคุณเข้าใจแล้วนะคะ ต่อจากนี้มันจะเป็น energy ที่เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ด้วยความเข้าใจในมุมมองที่เขามองคุณคุณมองเขา และเข้าใจอดีตนะคะหรือเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยในอดีตของคุณทั้งคู่เนี่ย จะต้องเรียนรู้หรือแก้ไขหรือ นะคะทำอย่างไรก็ได้ให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นการให้และได้รับที่เท่าเทียมกันความรักอย่างมั่นคงถ้าถามว่าคนของคุณน่ะอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์และนะคะอยากจะ เป็นความรักที่มั่นคงอะนะคะใช่ไหมอยาก commitment หรืออยากจะ คบไปยาวๆเลยเนี่ยนะใช่นะ คนคนนั้นของคุณนะหวังใจว่าแบบนี้ นะคะหวังว่าความรักความสัมพันธ์ของเรามันจะเริ่มต้นแล้วมันจะเติบโตเราจะได้อยู่กันยันแก่ยันเฒ่าคนคนนี้ของคุณซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะมีพลังงานสุนัขตัวนี้แล้วก็พลังงาน The Hierophant เนี่ยนะคะ คือเป็น ความรักที่มั่นคงอ่ะที่ซื่อสัตย์อ่ะนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะ อยู่ห่างไกลมีความเหงามีความโดดเดี่ยวอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่า ให้มีสมาธิหรือให้มีสติในการที่อยู่ห่างไกลอะนะคะอย่าคิดเยอะคิดมากบางคนชาวธาตุลมคุณความรู้สึกอ่อนไหวได้ง่ายหรือเซนซิทีฟหรือผิวไหวเหมือนลมอะนะคะ เช่นถ้าในอดีตเนี่ยเรารู้สึกถูกทอดทิ้งหรือความรักความสัมพันธ์ในอดีตเราไม่ดีเนี่ยนะมันจะทำให้คุณรู้สึก มีความหวาดระแวงขึ้นอีกว่าเฮ้ยมันจะไปได้ไหมมันจะดีจริงไหมวะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็จะคิดอย่างนี้อีกทั้งที่คนคนนี้ก็อาจจะยังส่งข้อความหรือติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนั่นแหละนะคะอาจจะไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบ สวีทหรืออะไรเท่าไหร่นะคะการส่งข้อความอะนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ นะคุณทั้งคู่อะนะคะเนี่ย มันเป็นความรักความรู้สึกที่ยังมีกันและกันนะคะ judgment เนี่ย คำบอกรักหรือคำประกาศหรือ วิบากกรรมหรือเวรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการกระทำของคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณทั้งคู่แต่สิ่งที่สำคัญที่ไพ่อยากบอกเดือนสิงหาคมเนี่ยคือการติดต่อพยายามติดต่อสื่อสารและอย่าพยายามคิดเยอะนะคะ คิดเยอะว่าจะเอาหรือไม่เอาดีหรือจะปล่อยไปหรืออะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าสิ่งนั้นอะถ้าเกิดเราคิดแบบนั้นอะมันไม่มีประโยชน์ นะคะคือแบบว่าปล่อยความรู้สึกแบบว่าให้มันเป็นไปตามแบบจักรวาลปล่อยให้จักรวาลทำงานหรือปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดำเนินไปเรายังไม่ต้องคิดว่า ตอน หลังจากเดือนสิงหาไปแล้วเป็นอย่างไรเพราะอันนี้เราดูพลังงานช่วงเดือนสิงหาใช่ไหมคะเพื่อนๆชาวธาตุลมนะยังไม่ต้องคิดก็คือแบบ ให้พลังงานมันเป็นไปในแต่ละวันอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องคิดว่าจะเอาหรือไม่เอาดีอะไรเงี้ยเพื่อบีบบังคับ ความรู้สึกของตัวเองนะคะสิ่งนั้นอ่ะมันจะไม่ดีเขาบอกว่าบางทีมันไม่ได้ส่งข้อความหวานๆหากันมันก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเซนซิทีฟ ไม่พอใจกับสถานการณ์ว่า มันรู้สึกเหงามันรู้สึกเงียบนะคะ เนี่ยนะคะ นะ กำลังรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้รับการเติมเต็มอีกแล้วนะชาวธาตุลมนะคะเวลาที่ความรักหรือแฟนหรือคนรักอยู่ไกลเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้คุณนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะเนี่ยเห็นไหมเครียดหรือวิตกกังวล นะ มีพลังงานราศีกุมและราศีกันนะคะที่ขึ้นมานะ อ่อนไหวเซนซิทีฟนะคะไม่พอใจสถานการณ์หรือบางทีเขาอาจจะส่งข้อความที่เป็นทักทายถามแล้วสุขทุกข์อะไรถามสารทุกข์อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ส่งข้อความหวานๆหรืออะไรแบบนี้ตามที่ชาวธาตุลมต้องการหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าต่างคนอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะไปโฟกัสนะคะ เขาอาจจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินของเขา นะคะ ให้คิดซะแบบนี้นะคะชาวธาตุลม แล้วก็เราก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเรานะคะ การใคร่ครวญหรือไตร่ตรองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเรายังรักคนนี้อยู่หรือความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราได้ปรับความเข้าใจแล้วอะนะคะ เราอย่าคิดมากถ้าเกิดว่าเราคิดมากในความรักความสัมพันธ์ปุ๊บเนี่ยนะมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบเนี่ยเห็นไหมเครียดเหงาซึมเศร้านะคะ หาสิ่งที่มันเป็น สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักเนี่ยนะคะในระหว่างที่อยู่ห่างนะอาจจะมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะโฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินก่อนศึกษาหาอะไรความรู้เพิ่มเติมนะชาวธาตุลมไม่งั้นคุณจะรู้สึก เอามาคิดอีกอะเอาเรื่องเดิมมาคิดวนซ้ำไปซ้ำมานะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดมันยังไม่ได้เลิกกันนะคะเนี่ย Temperance เขาบอกว่าสมดุล healing คือเคลียร์พลังงานของคุณบางสิ่งบางคนมันมีสิ่งที่ตกค้างอยู่ในใจในความรู้สึกนะตัวคุณอะนะคะ Temperance คือการปรับสมดุลนะคะ Wheel of Fortune สถานการณ์มันก็กำลังจะคลี่คลาย เป็นไปในทางที่ดี นะคะพลังงานนะ บางทีในความหวาดระแวงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนวิตกกังวลนะเดือนสิงหาคมระวังพลังงานตรงนี้ด้วยนะชาว ธาตุลมนะสิ่งที่ไพ่อยากเตือนหรืออยากบอกนะคะไม่คิดเยอะไม่คิดมากปล่อยให้มันเป็น อะไรจะเกิดก็ให้เกิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบเป็นพลังงาน The Fool อะนะคะแบบว่าโอเคไม่เป็นไรหรอกเราจะมีความสุขให้ได้ไม่ว่าสิ่งนั้นอะอะไรมันจะเกิดเราจะยอมรับสถานการณ์ แบบนี้นะคะการปรับสมดุลพลังงานของตัวเอง อยู่ให้ได้นะสิ่งที่มันจะเคลื่อนไปเดี๋ยวจักรวาลหรือพรหมลิขิตก็จะทำงานให้คุณเองในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เอาละค่ะก็น่าจะประมาณนี้นะชาวธาตุลมนะคะคือเราไม่คิดเยอะความรักความสัมพันธ์ถ้ามันมีการส่งข้อความบ้างไม่ส่งบ้างเราก็โฟกัสทำงานที่เนื้องานของเราหรือใช้ชีวิตของเราไปนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะในเดือนสิงหาคมประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเครียดวิตกกังวลนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะแอดไลน์ ID มีค่าครูนะคะ ดูราคาก่อนแอดไลน์มานะคะพร้อมโอนนะคะถึงแอดไลน์ ID มานะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนขอให้มีความสุขเดือนสิงหาคมขอบคุณและสวัสดีค่ะ